อุทยานแห่งชาติหรืออุทยานแห่งรัฐในสหรัฐอเมริกา มีมากมายครับ แต่ในความเป็นอุทยานแห่งชาติ ของที่นี่ หลายที่ จะมีลักษณะประวัติศาสตร์หรือลักษณะพิเศษ อย่างที่ผมเดินทางมาวันนี้มาจากซานฟรานซิสโก ใช้เวลา 3 ชั่วโมงกับ 4 ชั่วโมงนะครับ มาถึงสถานที่ที่เรียกว่า Big Tree State Park เป็นพื้นที่ที่ เป็นป่าโบราณ และมีต้นไม้ใหญ่ แน่นอนครับ ความใหญ่ความเก่าแก่ ซึ่งเป็นความแปลกอย่างหนึ่งก็เป็นจุดขาย และก็เป็น จุดกระตุ้นการเรียนรู้เรื่อง สิ่งแวดล้อมและการหวงแหนสิ่งแวดล้อม เราเข้ามาในเขตอุทยานแห่งรัฐ ทุกที่ ก็จะมีสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวและก็บอกรายละเอียด ว่า มีจุดไหนบ้างที่เป็นจุดสนใจ ที่เราจะได้เห็น ในพื้นที่ที่เป็นธรรมชาติ เป็นความสวยงามของธรรมชาติ ที่ มีการสงวน ไว้ ให้ ประชาชนได้เรียนรู้ หรือในหนึ่งก็คือ เป็นการศึกษาตลอดชีวิตหรือเป็นการศึกษานอกโรงเรียน ในสำนักงาน ก็จัดดูเรียบๆง่ายๆมีข้าวของขาย นี่เป็นตัว ตุ๊กตาที่ บอกให้เห็นถึง ความเป็นเจ้าหน้าที่ ผู้คนมาที่นี่ก็ซื้อเป็นที่ระลึกนะครับ ถ้าราคาสำหรับเราก็แพงเหมือนกันแต่สำหรับอเมริกันก็คงไม่แพงเท่าไหร่ครับ20 เหรียญ หนังสือให้ความรู้ และของที่ระลึกต่างๆ แต่ที่จะ มีให้ท่านชมก็คือ การสรุป เรื่องราว ประวัติความเป็นมาของสถานที่ นี่คือรูปภาพของอดีต ป่าแห่งนี้ ที่บอกให้เห็นถึงความใหญ่โตของต้นไม้ นี่ส่วนรากนะครับที่ต้นไม้ที่โค่นล้มไปแล้ว มีการถ่ายรูปไว้ ชุดที่ถ่ายนี้ก็บอกถึงอายุ ของปี ว่ายาวนานมาอย่างน้อยก็100 ปี จุดเด่นที่จะเข้าไปดู ต้นไม้ใหญ่ ขนาดต้องเจาะช่องทางเดินนะครับ ปัจจุบันต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ ก็กลายเป็นสิ่งที่หายาก ดังนั้นจากอดีต ที่เคยเห็น ก็เก็บไว้ได้แค่รูปถ่าย แต่จะเก็บ ของจริงได้แค่ไหน ในสำนักงานต้อนรับ ก็จะทำ นิทรรศการต้นไม้ใหญ่ มีการจำลอง ขนาดของต้นไม้ใหญ่ เป็นส่วนประกอบ ของ ห้อง นิทรรศการ ทำไว้สวยงามนะครับ สภาพบรรยากาศของที่นี่ ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆ ที่จะบอกถึงสภาพแวดล้อมชีวิตสัตว์ และที่ขาดไม่ได้ที่เป็นสัญลักษณ์ของแคลิฟอร์เนียคือหมี หมี เป็นสัตว์ที่ เป็นถิ่นอาศัยอยู่ในแถบนี้และไม่ไกลจากนี้ก็คือโยเซมิติ ซึ่งยัง เก็บสงวนเป็นพื้นที่ของหมีอยู่ แต่คนก็เข้าไปท่องเที่ยวเพื่อจะไปอยู่กับชีวิตธรรมชาติ และจะต้องอยู่กับหมี นี่ก็คือรูปถ่ายที่ ยังหลงเหลืออยู่แต่ของจริงจะเหลือหรือไม่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ความใหญ่ของต้นไม้ ที่เราบอกว่า3คนโอบ5คนโอบ อันนี้10โอบและยังไม่รอบต้นไม้นะครับ แต่เป็นภาพถ่ายในอดีต ภาพเก่าแก่ที่เป็นหลักฐานยืนยัน ว่า ต้นไม้ใหญ่ที่นี่มีขนาดใหญ่ขนาดไหน นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่ง ที่ฝรั่งพยายามจะสร้างความมหัศจรรย์ โดยวิธีคิดอย่างเดียวกันคือเปรียบความใหญ่ของต้นไม้กับมนุษย์ โดยเอามนุษย์มานั่งเรียงแถวเพื่อจะล้อม ต้นไม้หรือด้านหนึ่งของต้นไม้ก็ใหญ่โตมโหฬาร การตัดต้นไม้ใหญ่ในอดีต ก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่ามนุษย์ที่เข้ามาตั้งหลักแหล่งรกรากนั้นต้องใช้ทรัพยากร ของธรรมชาติ แต่ปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ทำไม่ได้แล้ว ก็คือ ห้องชมภาพยนตร์ ที่หมุน ตลอดเวลา ฉายเวียนทั้งวัน เพื่อเป็นการให้ข้อมูล แก่ประชาชน ในการเดินทางมาณสถานที่แห่งนี้
This property has been in our family since 1946. This particular spot was my mother's idea because it was close to the creek.
เรื่องราวที่บอกให้ เห็นถึง ครอบครัว พ่อแม่ที่จะพา
My father became very close to those giant sequoias as a young man.
ลูกหลาน มาพบกับธรรมชาติ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เห็น
He used to travel through the big trees and camp in the big trees probably from about 1916.
วิถีชีวิต ของคนอเมริกัน ที่จะต้อง รักและเคารพ รักษาธรรมชาตินี้ไว้
Extremely interested in the park's mission and the preservation, particularly the sequoias. The most important thing for us as a family is to continue a connection between the family and the park.
Let me show you guys something here. See these little seeds right here? Someday, these are going to turn into trees just like that.
การเรียนรู้ธรรมชาติ การสอน ให้ เยาวชนรู้จักการอยู่กับธรรมชาติ เป็นพื้นฐานของทุกประเทศนะครับ ที่จะต้องทำส่วน เมื่อเติบโตไปแล้วจะมีสำนึกหรือไม่อย่างไรก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่ง ที่ จะต้อง สร้างให้ ผู้คนได้มีสำนึกขึ้น
The experience of climbing up into the crowns of these giant ancient trees is just out of this world.
การไต่เขา กับการไต่ต้นไม้ ก็กลายเป็นกิจกรรม หนึ่งของการอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
There's a whole another level of structure up in the canopy that you Really get a feeling for, appreciation for, until you're up in the crown. They have these huge branches and limbs that are 5, 6, 7, 8 feet thick in some cases. And you feel so small. You feel like this tiny little thing, this ant up on this massive creature. Science can be fun. <laughs> Yeah, it's awesome.
เมื่อเราเข้าไปเก็บข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ State Park แห่งนี้ใน Visitor Center แล้ว ทิศทางที่จะต้องเดินทางต่อไป เราก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ ภาพแรกปากทางเข้า ก็บอกถึงลักษณะเด่น ของสถานที่ที่เก็บแผ่นไม้ ต้นไม้ยักษ์ บอกวงปีโชว์เรา แต่จากรูปภาพที่เราเห็นใหญ่กว่านี้เยอะนะครับ นี่คงจะเก็บได้ในเวลาขณะนี้เท่านั้น ที่เก็บไว้โชว์ให้เห็นเป็นสัญลักษณ์ของจุดตั้งต้นของการเดินทางในเส้นทางเดินล้อมรอบตัวเราเป็นป่าสนขนาดใหญ่ ที่ให้ความร่มรื่นและเสียงนกเสียงสัตว์ตามธรรมชาติ อุทยานแห่งชาติเกือบทุกแห่งครับ นอกจากมี Visitor Center แล้วก็จะต้องมีห้องประชุมธรรมชาติ คล้ายๆกับเป็นสถานที่จัดกิจกรรมให้กับผู้คนที่เข้ามาเป็นคณะหรือของนักเรียนนักศึกษา เหมือนอย่างที่ภาพที่ท่านเห็นข้างหน้านี้ ผมไปหลายแห่งก็จะมีเช่นนี้แหละครับ มีการจัดโต๊ะเก้าอี้ง่ายๆตามธรรมชาติ เพื่อที่จะให้การศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมแก่ผู้มาเยี่ยมชม ตามเส้นทางที่ได้รับคำแนะนำว่าจะเป็นจุดที่เข้าไปดูสภาพต้นไม้ใหญ่ที่ยังหลงเหลืออยู่
นี่ประมาณ6คนโอบนั่น
ก็เริ่มเห็นจุดแรก มหานิยมก็จะเข้าไปแสดงบทบาทว่ากว้างใหญ่แค่ไหนก่อนครับ แบบเป็นตัวอย่าง
ประมาณ6คนโอบ
6 คนโอบนี่เป็นข้อสันนิษฐาน
นี่ยังไม่ใหญ่มากนะฮะ
ยังเป็นข้อสันนิษฐานของท่านมหานิยมนะครับว่ายังไม่ใหญ่มาก อันนี้ก็น่าจะใหญ่มากทีเดียวนะครับแต่เป็น2ต้นติดต่อกัน แต่หักโค่นไปซะหนึ่งแล้ว เส้นทางเดิน แม้จะไม่รู้ว่าสุดท้ายจะไปเจอความใหญ่ขนาดไหน แต่ก็เป็นความเพลิดเพลิน เหมือนเดินออกกำลังกาย ในยามเย็นนะครับ แต่เราจะพักที่ไหนต่อไป ค่อยกำหนดกันอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเส้นทางเดินของสองหนุ่ม ตะเวนอเมริการอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบเหมือนกัน
น้อง ซันนี่ Now they cut already about maybe 20 people.
เราพบจุดแรกแล้วครับ แต่เป็นซากของต้นไม้ใหญ่ ที่ฐาน กี่คนโอบก็ไม่ทราบ
Maybe 10, 20.
แต่ว่ามันได้หักโค่นไปแล้วมหานิยมเห็นแล้วก็อ่อนใจว่าจะโอบไหวไหมเนี่ย
Let us see. Can we come in?
เขาเลยทำให้เป็น ความใหญ่ของมันครับ นี่คือสภาพที่ผมจะเดินขึ้นไป ยืนบนต้นไม้ใหญ่ที่เป็นตอนะครับ ตอนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางสักเท่าไหร่ครับเนี่ย วัดได้
ทั้งหมดประมาณ 12 ฟีต
1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ8หรือ9 เมตรครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ นี่คือส่วนที่เหลือของ หลักฐานทาง วัตถุพยาน ว่ามีต้นไม้
This one from here to here.
ใหญ่จริง ต้นไม้นี้ได้หักโค่นล้มไป
อันนี้ก็นอนให้ดู
นี่คือ สิ่งที่ผมยืนอยู่นี้คือตอ และที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้านั้นคือส่วนที่หักโค่นไป นะครับ ความใหญ่ของมันขนาดไหน ถ้าเป็นไปได้ จะขอให้ท่านมหานิยม ไปยืนสักนิดหนึ่ง เพื่อที่จะได้เห็น ความ กว้างใหญ่ของฐาน ต้นไม้ที่หักโค่นแล้ว
ว่าผมประมาณ
ลองกางแขนดิครับ
5.3
5.3 ฟุต
ตัวผมประมาณนี้ อันนี้คงประมาณสัก6 ฟุต
ครับ
เนี่ย ประมาณ7 ฟุตเราแล้วประมาณ14-15 ฟุตอะ
นี่ส่วนที่หลุดจากตอไม้ต้นสนยักษ์ ท่านมหานิยมเอาตัวเทียบความสูง
ยังไม่ถึงครึ่งเลยยังไม่ถึงครึ่ง
แล้ว ยังไม่ถึงครึ่งของต้นไม้น่าจะสามช่วงตัว
3 ช่วงตัว
3ช่วงตัวนะครับ ความสูงของท่านเท่าไหร่นะครับ
5.3 5.3
5.3 ฟุต3เท่าตัวก็ประมาณ15
15
16 ฟุตเอ้ย15 10 15 16 17 ฟุต เรายังจะเข้าไปเดินดูอีกนะครับ นี่คือขนาดต้นไม้ใหญ่
ไอ้นี่ทางป่า
ที่ยังหลงเหลืออยู่
อันนู้นทางลาดยางไปทางไหนทางไหน
ใหญ่โตมหาศาลนะครับ ตลอดเส้นทางเดิน ที่เข้าไปดูต้นไม้ใหญ่ ก็จะมี ตู้รับบริจาคตามรายทางนะครับ นี่เขาบอกจุดที่1ตามแผนที่บอกจุดที่6ถึงจะถึง จะได้เห็น
ฮัลโหล
ระหว่างที่ผมเดินนี้ท่านคงได้ยินเสียง ประกอบของจริงนะครับ
นกธรรมชาติครับทักทายปราศัย
เป็นเสียงนกธรรมชาติไม่ใช่ซาวด์แทร็กที่ผมแทรกเข้าไปนะฮะ
นี่ต้นข้างหน้านี่ก็ใหญ่พอสมควรนะเนี่ย
ตามจุดทางเดินเรา เริ่มเห็นริ้วรอยที่จะเข้าไปสู่ต้นไม้ใหญ่แล้วครับ ต้นนี้ก็มีขนาด อย่างน้อยผมว่า10 คนโอบ แล้วก็ การรักษาอนุรักษ์ ผมเริ่มเห็นว่า มีรายละเอียดของการนำเสนอ เขียนเป็นป้ายบอกไว้ว่าการปกป้องต้นไม้ยักษ์นี้ ให้อยู่ห่างจากต้นไม้อย่างน้อย15 ฟุต เขาก็ทำเอาขอนไม้ธรรมชาตินะครับมาเรียงกันไว้ และเขียนป้ายบอก ทำให้ผมนึกถึงภาพ วาดสำคัญสำคัญของโมนาลิซา หรือว่าภาพวาดสำคัญสำคัญในพิพิธภัณฑ์ ภาพวาดนั้น เขาจะให้ผู้ชมนั้นอยู่ห่าง แต่อันนี้ก็เป็นการจุดแนวความคิดเหมือนกันนะครับว่าให้อยู่ห่างจากต้นไม้ที่เราเห็นนี้ อย่างน้อย 15 ฟุตครับ เรายังจะเดินต่อไป และเก็บ ข้อคิดต่างๆในการนำเสนอของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติในการปกป้องหรือคุ้มครองธรรมชาติต่อไป
ตรงนี้เป็นทาง
มาถึงจุดทางแยก ที่ให้เราเลือก เป้าหมายจริงๆเราต้องการจะเห็นต้นไม้ใหญ่ที่ยังดำรงอยู่ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่าทางไหนคือ Big Tree ที่จะไปดู เราเลยเลือก
แถวนี้ก็ย่านบิ๊กทรีทั้งนั้นแหละ
River Trail ครับ
ไปทั้งสองทาง
เลือกดูเส้นทาง
overlook บางคนจะเดิ นขึ้นไปแล้วก็มองไม่เห็นใคร
แม่น้ำนะครับ จะพบหรือไม่พบยังไง มัคคุเทศก์
เดี๋ยวรู้กัน
มหานิยม
มัคคุเทศก์ก็ตาเนื้
จะนำเอง
อก็บอดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่รู้
บนเส้นทางป่า ที่ถูกจัดไว้ มีลักษณะพิเศษคือเป็น สะพาน ไม้ ข้ามห้วย หรือข้าม พื้นที่ที่ชุ่มน้ำนะครับ เป็นทางยาว ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่ ทำให้นักท่องเที่ยว ไม่ต้องลุยโคลนหรือลุยน้ำ เป็นเส้นทางค่อนข้างยาวทีเดียว
มันก็ผุเลยคงจะหลายปี
ระหว่างทาง
อันนี้ก็ใหญ่นะ
เราก็จะเห็นต้นไม้ใหญ่ เคียงคู่ขนานกับเส้นทางที่เราเดินนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ บอกขนาด ความใหญ่ และอายุที่ยืนยาว ประมาณ10 คนโอบเหมือนกันครับ สูงลิ่ว ยอดไม้สนเป็นทิว ในป่า Big Tree State Park ในเส้นทางข้างหน้า สภาพการหักโค่น ของต้นไม้ใหญ่ ที่เสื่อมสลายตามกาลเวลา ถูกเก็บรักษาไว้ อย่างที่ท่านเห็นนี่ นี่คือส่วนของ ราก ฐานนะครับ ฐานรากของต้นไม้ มีความใหญ่ขนาดไหน เกือบจะเรียกได้ว่าการเข้าไปในช่องว่างของ ต้นไม้รากไม้นี้เป็นอุโมงค์ทีเดียวครับ
ก็จะนั่งไปทางนี้ถ้าไม่นั่งก็เดินออกนี่
นี่คือจุดที่พามาดู มีต้นไม้ หักโค่นใหญ่มาก นะครับ เริ่มบอกให้เราเห็น ท่านมหานิยมจะเสียสละมากนะครับวันนี้ เพื่อให้เกิดการวัดขนาดของต้นไม้
นี่จากพื้นฐานมัน
ก็น่าจะ
ประมาณ2 เท่าตัวนะ
2 เท่าตัวนะครับ ในช่องนี้ ดูเสมือนเป็นอุโมงค์ทีเดียว ท่านจะได้ แสดงให้เราเห็นครับ ลึกแค่ไหน นี่คือความใหญ่ของฐานรากของต้นไม้นะครับที่หักโค่นเราเห็นนี่ เหมือนกับเดินเข้าไปในถ้ำ
It did. It didn't come off, that's for sure. I had to go have it cut off.
แน่นอนครับเข้าไปแล้วก็เป็นทางตัน
Come on in, ma'am. Come on in.
There's lots of room, isn't there?
Oh no, you can sleep. You can sleep, no problem.
Yeah.
ในอีกจุดหนึ่ง ตามเส้นทางเดิน เราจะเห็น การหักโค่นตามธรรมชาติของ Big Tree นะครับ นี่ก็ใช่อีก นี่เฉพาะส่วนราก ที่เราเห็น อวดโฉมอยู่นี่ ท่านมหานิยมไปยืนวัดแล้วครับ อันนี้
นี่ภายในรากของมันสามเท่าคนนะ
เฉพาะรากนี่สามสี่ช่วง
สาม
สามสี่ช่วงตัว นะครับ นี่คือ ความยิ่งใหญ่ดูความกว้างของมันนะครับฐานต้นไม้นี้ ผมเริ่มต้นจากขวา สุดไปซ้ายสุด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มหานิยมวัดฐานนะครับ
เจ็ด แปด เก้าสิบ11 12 13 14 20ไป
ประมาณ20 เมตร ก็เป็นการท้าทายของความคิด ถ้าเป็นบ้านเราอาจจะมีคนคิด แย้งนะครับว่าเมื่อต้นไม้มันหักโค่นลงแล้วนี่
เอามาเผาถ่าน
จะปล่อยทิ้งไว้ทำไม ก็เก็บไปทำประโยชน์ ไม่ทำไม้สร้างบ้านก็เก็บไปเผาถ่านก็ยังดีความคิดอย่างนี้ก็ยังดำรงอยู่ได้แต่นั่นคือความคิดที่ ไม่ใช่การอนุรักษ์ ของ National State Park ที่นี่นะที่National State Park นะครับ อีกต้นหนึ่งครับ
นี่ก็ไม่
ต้นนี้ยังไม่โค่นแต่ใหญ่โตมโหฬารมาก สูงนั้นไม่ต้องนับ แต่กว้างนั้น เราใช้ หน่วยวัด
15
ของคนโอบเป็นหลัก นี่น่าจะกว่า10คนโอบ นะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็ จะเห็นว่าการเก็บรักษาเขาพยายามไม่ให้เราไม่เข้าใกล้นะครับสำหรับต้นที่ยังดำรงชีวิตในธรรมชาติอยู่
โอ้โหมัน
ตลอดทาง มหานิยมได้อุทานตลอดทาง ด้วยภาษาที่รู้จักว่าใหญ่โตคืออู้หู อู้หู
อยู่เมืองไทยผมยังไม่เคยเห็นอย่างนี้หรือเราไม่เข้าไปในป่าลึกก็ไม่แน่ใจนะครับ
ในเมืองไทยน่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ
แต่ที่บ้านเมืองนี้เราไปหลายแห่งมีเยอะไปหมด เพราะเขาบอกว่ามีบริษัทหนึ่ง ชื่อว่าบริษัทไม้อัดไทย ตัดต้นไม้ใหญ่ทั่วประเทศไทยสมัยก่อนล่อนตะไลประเทศไทยเขียวจะอุ่มพุ่มสวัย มาระยะหลังแห้งแล้งหมดเลย
เราเดินตามทางที่จัดไว้ ด้วยการคาดหมายว่าจะได้เห็นต้นไม้ใหญ่ที่สุด ที่ เป็นไฮไลท์ของ Big Tree State Park แห่งนี้ ปรากฏว่าพอมาถึงจุดนี้ ทำให้ความฝันของเราดับลง
เพราะเวลาอาจจะเลื่อนลอยคล้อยไปมันอาจจะอันตรายพวกสัตว์ป่า
ถูกปิดกั้น จริงๆไม่ใช่ถูกปิดกั้นเพราะเส้นทางพังทลายนะครับ แต่ถูกปิดกั้นจากเจ้าหน้าที่ บอกว่าจะมีหมีอยู่ข้างหน้าครับ
อันนั้นเป็นตราสัญลักษณ์
จึงเป็นพื้นที่ ที่ปิดไว้ แต่จะด้วยเหตุผล ใด หมีเนี่ยมีอยู่แล้วครับในเส้นทางนี้ในป่านี้เพราะใกล้กับโยเซมิติ ที่เป็นบ้านของหมี แต่เราก็ไม่รู้สาเหตุ และที่สำคัญ เราจะไม่ใช้สิทธิความเป็นคนไทย
ไม่ได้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 
ที่ จะฝ่าฟันคำสั่งห้ามนะครับ เราก็ย้อนกลับ
ครับ
ใน State Park หรือ National Park ใหญ่ๆเนี่ยนะครับ การเข้าไปดู ก็ต้องใช้เวลา และบ่อยครั้งครับที่ผมได้พบก็คือ เส้นทางไม่สะดวกที่จะไป เราก็จะไปได้เท่านั้นเอง ดังนั้นวันนี้เราเข้าไปดู Big Tree หรือต้นไม้ยักษ์ ที่ผมพาให้ท่านเห็นประวัติความเป็นมาก่อนใน สถานที่ Visitor Center นั้น
And I can give you a little
เป็นจินตนาการที่เราคิดว่าเราจะไปเห็น
right past that.
แต่แล้ว ต้นไม้ใหญ่ขนาดเจาะต้นไม้ให้รถยนต์
Little yellow
ลอดหรือคนเดินลอดได้เนี่ย
right of the white
สุดท้ายเราก็ได้เห็นแค่ความเป็นจริง
stuff, and then
ที่ปัจจุบันนี้เท่านั้นเอง
if you go
ก็คือสภาพต้นไม้ที่ยังดำรงอยู่ หรือที่หักโค่นไปตามธรรมชาติของมัน ความใหญ่ของขนาดต้นไม้อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจุดสุดท้ายเป็นอย่างไรเพราะเราก็เดินไปตามทางแต่สุดท้ายก็ถูกปิดทาง นี่คือ การท่องเที่ยว ที่ถูกจำกัดด้วยธรรมชาติ
I was there that.
หลายที่ครับที่ผมไปเจออย่างนี้ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม รายการท่องเที่ยวประชาธิปไตยไปกับสส.สุนัย แล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์และก็แนะนำต่อไปนะครับกดแชร์ให้เพื่อนฝูงได้รับรู้ว่าการท่องเที่ยวประชาธิปไตยนี้เราจะศึกษาทั้ง กฎกติกาธรรมชาติรวมตลอดทั้งระบบการจัดการของสหรัฐอเมริกา แล้วพบกันใหม่ครับ